สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้ อ่าวันนี้เรามาอยู่กับ อ่าพี่ขวัญนะคะ กับ อ้าวอียังล่ะพี่เฮดสัน โอ้โถปูว่าจะไปไหนเนาะเอา ดูพี่ขวัญเรา จะเก็บเสบียงแล้วก็ขึ้นรถไปได้หรือเปล่า
ตายกูโทรศัพท์ก็ตายแล้วกู
<laughs> เอา เอาหญ้าด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นรถด้วยเอาจะได้หรือเปล่า เอา กับควานใหม่นะคะ วันนี้พี่ขวัญเราจะไปเที่ยวไหนนะคะ รอติดตามนะคะ กับ เอา อย่าเฝ้ามากเลยนะโอ้โหขวัญเตยเขินเลยวันนี้โอ้ยอย่าเฝ้ามาอย่าเฝ้ามาคนนะ เราดูนะคะขวัญเตยบอกว่าบุกรถว่าอย่าเฝ้ามาอย่าเฝ้ามา อ้าวขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ควานคุมหลังเลย นี่ค่ะ โอ้โห จานเตยบอกว่าอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา เพราะว่าผู้สาวเยอะนี่เองค่ะหนู โอ้มีแต่แก๊งแก๊งสาวสาว
จะตายได้โทรศัพท์ไปตาย
ยัง
ว่ามันทึกใจโดนปวดขวาปวดแย่กูเราก็หันมันห่วง
เอาขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าวันนี้ อ่าพี่ขวัญกับ มองของเรามีกิจกรรมอะไรนะคะรอติดตามโหยังนี่งานยัง งานกับโบโหนะแต่ว่าพาสั่งขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเป็นงานอะไรรอติดตามตอนต่อไปนะคะ ส่วนจันยองของเราทำอะไรเมื่อกี้ ถ่ายคลิปลงอะไรนะ จะถ่ายคลิปลง TikTok แต่เผอิญว่า โทรศัพท์ไม่เอื้ออำนวยใช่ไหม
นอกไปรอบนึง
โทรศัพท์น็อกนะคะโอ้ยคนจะดังกันอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้ย
อ่ะ
มาดังแบบนี้แหละครับนี่
รอดูค่ะรอดู
เราชม TikTok ด้วยนะครับ
รอชม TikTok ด้วยนะคะตอนนี้กำลังถ่ายคลิปลง TikTok แต่โทรศัพท์ก็ดันมาน็อกไปอีก
ดังก็ได้เนาะ
นี่เราก็ตาม อ่าพี่ขวัญแล้วก็หม่องนะคะหม่องเต้ยของเรามาถึงที่บ้านยี่สิบหลังนะคะนู่นขึ้นรถมาแล้วนะคะนู่นจอดข้างทางนู่นนะคะ นี่เขาจะมาทำอะไรกิจกรรมอะไร ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านยี่สิบหลังนะคะนี่ก็จะเป็นรถของคุณปูนะคะ นี่ไม่รู้พ่อพลายหนุ่มเสกไปด้วยหรือเปล่า ส่วนฝั่งนู้นก็จะเห็น อ่ารถของพ่อใหญ่ศรีทับไทยนะคะนู่นก็เตรียมตัวเหมือนกัน ช้างก็อยู่บนรถเหมือนกันนะคะ เอาเราไปดูนะคะฝั่งนู้น หนูแดงก็มานะคะวันนี้
ไปน้ำจี้นึงไปจี้นึงนึกว่าอะไรไหน
นู่นนะ
ไอ้เกี้ยงไอ้ใจชุ่งไปเที่ยวจุดเตาะเต็มเลยรอบ นี่คิดนี่ก่อนก็ได้
โอ้ ห้องของเราขับคันนู้นมาจะมาเอาคันนี้ต่ออีกนะคะ
บ่คันสิบ่ไปก็จังใดล่ะ สร้างเพิ่นก็แห้งแต่หาได้หน่อย
โอ้ พี่ขวัญก็จอดรอ ข้างนอกนู้นแล้วค่ะ พี่บูทำอะไร อ๋อเสียงเลยค่ะ เอาหญ้าขึ้นรถนะคะหญ้าขึ้นรถไปก่อน อ๋องานถนัดของมองของเราอ่ะ คลาดเด้อเกคลาด อ่า เดี๋ยวมองก็จะ อ่า เอาหญ้าขึ้นรถให้พ่อเสกนะคะเพราะว่า จะเดินทางใกล้ไกลก็ต้องมีเสบียงนะคะ ฮะ เป็นยัง
นี่เสียงปลุกลุกว่าลูกพี่ตกรถ
ติ เป็นยังล่ะ
มาเสียงยัง โอ้ย ลุ่มกับหลายคนเนาะ
เพราะว่าเมื่อกี้จันเต้ยเป็นเป็นโชเฟอร์จันหยองอยู่เทิงรถ
ฮะ
ว่าไอ้ต้นไอ้กับไอ้มองข้างไอ้ที่ใส่โคกไหม
โอ้ ผมว่าผมไม่ได้ขับโดนเนาะ
เออ เอาเดี๋ยวเรารอ พ่อพลายหนุ่มเสกของเราขึ้นรถอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางกันต่อค่ะทีแรกนึกว่าหนุ่มเสกไปด้วยไม่ใช่นะคะหนุ่มเสกนี่ เตรียมเตรียมรถที่จะกลับบ้านนะคะ นู่นบาซีทับไทยไปแล้วค่ะ อืม โอ้โหตอนนี้หนูแดงวิ่งตามลูกพี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขี่มอไซค์ อ่า ตามทีหลังนะคะ ไปรออยู่ที่นู่นนะคะ น้ำชีเลยค่ะ ปาขี่มอไปไหม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเราขี่มอเตอร์ไซค์ไป อ่ะ นี่เดี๋ยว ไปกันเลยค่ะเราไปดักรอที่อ่าแม่น้ำชีกันเลยนะคะ ตอนที่ช้างจะลงรถเนาะที่น่าจะเป็นที่ออฟฟิศนู่นนะคะ ไปรอที่นู่นเลยก็ตาม
นี่เรา
ตามหรือเรามาก่อนนะ เราเดินทางมาก่อนเนาะ
ตอนแรกเราตามอยู่
เออตอนนี้เราเรามารอนะคะตอนนี้นู่น รถบ้านสีทับไทยก็จอดรออยู่นะคะน่าจะโทรกำลังโทรศัพท์ ติดต่ออะไรนะ แขกที่จะมาทัวร์วันนี้เนาะ นี่ไม่รู้ว่า แขกอยู่ตรงไหนนะคะตอนนี้เราก็มาจอดรอนาย หนูแดงเอ้ยทักทายหน่อยครับ หนูแดง นู่นค่ะ ไปทำอะไรอยู่ด้านบนนู้นนะคะหนู นี่วะเวลาวางงานแล้วเนี่ยฮะ นายทักทายหน่อย
เรียกมาเรียกมาเร็ว บนมาหน้าครับคุณมานะ บนบนบนลงไอ้เที่ยงนั่น บนบนไหนบนเคยได้บอก ครับครับ โอเคครับ
อ่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขามา
จานไปจาน
มาตามแล้ว มองมองเกย อ่าเขามาตามนะคะอ่ะรู้กันแล้วไปเลยดูโอ้โห หนูแดงของเรานะคะ โอ้ คันนู้นก็จะน่าจะเป็น สีดอสิริมงคลแล้วก็ พลายงามนะคะวันนี้ สามหนุ่มรอนะคะวันนี้เขาเอาแค่สามเชือกใช่ไหมป้า อืม ต้องรอดูว่าด้านล่างนู้นจะมีเชือกไหนมาบ้างหรือว่าแค่สามเชือกนี้นะคะ โอ้ โอ้ดู เต็มรถเลยค่ะ ตูด อ่ะตามไปเลยค่ะตอนนี้พี่ขวัญก็ จะลงรถแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ นู่นค่ะ <laughs> ไออีกคนก็ยังห่วงอ่ะติ๊กต็อกอยู่นะคะเอา ขวัญลงรถลงลงโต๊ะนะคะ ก็จะไม่ค่อยจะคุ้นนะคะกับการลงโต๊ะนะคะ อืมอืม เอาเอาเอา เอ้ยเสียวเสียวเสียวกับการลงโต๊ะ โอ้ลงมาแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ให้ชมตั้งแต่ การเดินทางมาจากบ้านนะคะ อืมพี่ขวัญของเราลงรถแล้วนะคะ อ่ะ ช้างลงรถได้แล้วตอนนี้เรามาลุ้น หมูแบนลงรถนะคะ เนี่ยช้างลงเนี่ยไม่น่าห่วงนะคะ แต่ถ้าหมูลงนี่น่าห่วงเลย จะกล้าลงมาหรือเปล่า โห กล้าลงไหม <laughs> กล้าหรือไม่กล้าเอา ดูดูมันทำ เอาดูค่ะลุ้นลุ้นลุ้นช้างลงนี้ไม่เท่าไหร่นะคะ ลุ้นหมูลงนี่หนักเลย เอา เอาโอ้งานนี้ลงได้ค่ะงานนี้ลงได้ เอาลงไม่ได้อีกแล้วเอาเอา นั่งอาหารตูดลงมานั่ง จับไม้ทางนู้นเด้นู่นน่ะเออ โอ้ย เอาเอาเอา <laughs> ไปดูเด้อเอา
เอาพ่อก็ไม่ช่วยมาเดี๋ยว
เอาไม่มีใครช่วยเอาโอ้ย
ว่าอะไรเนาะ
เอา ทำยังไงดีทีนี้เอา เออนั่งวางตูดลงเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอากิมออมดูดู ไข่แตกเด้อเอา เออ โอ้ยลุ้นเหลือเกิน ได้ไหม
ไม่ช่วยใครครับ
<laughs> พ่อบอกว่าไม่ช่วยใครนะคะงานนี้ เอา <laughs> เอาก็หันขาไปทั้งสองข้างวะ เอา เอากิมออมจะไปช่วยเอาทีนี้
โอ้ย
โอ้ยตาย
มอไซค์ไป ซอย รถสิบล้อจังได้เลย
เออถ้าไม่มีป้านี้ก็ <laughs> โทษรถนะ เอาก็มายืนข้างๆทั้งสองวะเนาะ
ไอ้นี่ไอ้ละอยู่อันนี้ไปนี่ เอออยู่กันได้ไป
ก็ข้ามขามาว่ะข้ามขาอีกข้างหนึ่งมาทางนี้วะเนาะ ข้ามไปทางนู้นก็ได้นู่นน่ะ
เฮ้ยลูกฮ่านี่คือทั่วแต่ว่า
โอ้ย โอ้ย โอ้ต้องมีบันไดไปเสิร์ฟถึงที่นะคะดู โอ้ได้แล้วครับโอ้ย ลุ้นหนักกว่าช้างลงรถอีก <laughs> ก็หมูนี่แหละค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะฝากติดตามกันด้วยค่ะในช่องของเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
มันยังติด
โอ้ยเอาอีกแล้ว
ไม่ได้มี